สวัสดีครับ ผมตุลนะครับ กับช่อง Tarot with Tul นะครับ ช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีนะครับผมวันนี้ก็มาเจอกันกับชาวราศีพฤษภนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนนะครับผมสวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาพบกันในซีรีส์ที่ว่าเสน่ห์ในตัวคุณและสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในใจของชาวราศีพฤษภนะครับผมเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ให้การสนับสนุนติดตามช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามเกือบๆจะ 5,000 ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้เวลา1ทุ่มนะครับผมกิจกรรมในการไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการนะครับผมก็ยังมีเช่นเดิมนะครับในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมที่เดี๋ยวจะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมถ้าใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมไลฟ์สดแล้วก็ดูดวงให้คนละ1คำถามทุกๆท่านที่เป็นแฟนรายการเลยนะครับผมและสำหรับใครที่อยากจะให้ร่วมสนุกให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปก็สามารถเขียนชื่ออายุและคำถามเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วบอกผมด้วยนะครับผมว่ากดติดตามแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้กับแฟนรายการทุกท่านนะครับผมแล้วก็จะบอกให้ด้วยนะครับว่าจะได้คิวเป็นวันที่เท่าไหร่ท่านละ1คำถามนะครับและสำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตอธิษฐานของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็สามารถติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือในแฟนเพจของผมได้เลยนะครับผมวันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับเสน่ห์ของชาวราศีพฤษภนะครับผมในช่วงปลายปี 2564 นี้ว่าคุณมีเสน่ห์ด้านใดบ้างที่ดึงดูดคนรอบข้างนะครับผมขอเสน่ห์สำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงปลายปี 2564 นี้ด้วยนะครับผม ขอเสน่ห์ของชาวราศีพฤษภ ในช่วงปลายปี 2564 นี้ด้วยนะครับผม ขอเสน่ห์ สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมในช่วงปลายปี 2564 นี้ คุณมีความไม่ยอมใครเลยนะผมคุณพร้อมจะชน พร้อมจะลุยในทุกสถานการณ์นะผมว่าความเสน่ห์ของคุณเนี่ยเป็นการที่คุณไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆทั้งนั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกับคนหรือกับปัญหาที่คุณเจออะไรต่างๆนะครับผมคุณพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะยืนหยัดแล้วก็พร้อมที่จะล้มไปกี่ครั้งคุณก็พร้อมจะลุกขึ้นมาใหม่นะครับผมคุณจะเป็นคนที่พร้อมจะชน พร้อมจะบู๊พร้อมจะลุยกับทุกสถานการณ์นะครับผมไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรหนักหนาสาหัสแค่ไหนคุณพร้อมที่จะจัดการมันได้อย่าง ดีด้วยนะครับผมคุณพร้อมที่จะชนพร้อมที่จะลุยไปกับทุกสถานการณ์นะครับผมแล้วคุณก็มีความละเอียดรอบคอบสูงด้วยแล้วผมว่าคุณจะมีการจัดการได้อย่างดีในส่วนของคุณนะครับผมคุณจะคิดประเมินสถานการณ์ได้อย่างดี แล้วคุณก็มีการที่ละเอียดรอบคอบในทางการเงินด้วยแล้วผมมันจะมีลักษณะของการที่คุณจะไม่ใช้จ่ายเงินแบบไม่ไร้สาระนะครับผมคุณจะเป็นลักษณะของการที่ใช้จ่ายเงินแบบค่อนข้างจะคิดละเอียดรอบคอบนะครับผมช่วงนี้เป็นเสน่ห์ของชาวราศีพฤษภมากๆนะครับผมคุณจะมีภาพของการที่ค่อนข้างจะ จัดการอะไรต่างๆด้วยความละเอียดด้วยความมั่นใจด้วยความที่เหมือนกับคิดต่างๆอะไรต่างๆมาแล้วนะครับผมในบางคนอาจจะมองว่าช่วงนี้คุณเหมือนกับ อะไรครับเห็นแก่ตัวหรือเปล่าหรือว่าประหยัดหรือเปล่าหรือรอบคอบหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะผมมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องจัดการนะผมเป็นสิ่งที่คุณจะต้องคิดรอบคอบเพราะว่าคุณเจอปัญหาอะไรต่างๆแล้วคุณจะรู้สึกว่า คุณไม่สามารถพึ่งพาใครหรือไม่สามารถอะไรกับใครได้นะผมคุณก็เลยมีความที่จะต้องจัดการอะไรทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองนะผมแล้วคุณก็ค่อนข้างจะทำมันได้ดีนะผมถ้าสำหรับคนบางคนนะจะรู้สึกว่าเอ้ยคุณไม่เหมือนเดิมนะคุณ ไม่ใจดีเหมือนเดิมหรือเปล่าพูดตรงๆแล้วคุณไม่ใจดีเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ถ้าสำหรับคนที่ชื่นชมคุณเขาจะรู้สึกได้เลยว่าเอ้ยคุณมีการจัดการที่ดีแล้วคุณก็จะคิดถึงตัวของคุณแล้วก็คิดถึงครอบครัวได้ดีมากขึ้นนะครับผมถ้าคนรอบข้างคุณเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2พวกนะผมถ้าคนที่ชอบก็ชอบไปเลยนะผมถ้าคนที่ไม่ชอบก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณแบบไม่เหมือนเดิมนะคุณอาจจะเคยเป็นคนใจดีมาหรืออะไรต่างๆมาก็ตามนะผมแต่ในช่วงนี้เนี่ยคุณจะมีความละเอียดรอบคอบแล้วคุณก็ค่อนข้างจะมีการ คิดถึงครอบครัวหรือคิดถึงคนรอบข้างมากกว่าคนอื่นนะครับผมอาจจะ แต่จะเป็นเสน่ห์ของคุณนะอาจจะเป็นเสน่ห์สำหรับคนใกล้ชิดนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับชาวราศีพฤษภช่วงนี้จะแบ่งเป็น2ขั้วนะครับผมถ้าคนที่ชอบคุณก็จะชอบไปเลยนะผมจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบแล้วเป็นคนที่อะไรต่างๆนะครับผมแต่ถ้าคนที่ไม่ชอบเนี่ยเขาจะอาจจะโดนในเรื่องของการตั้งแง่ติฉินนินทาก็เป็นไปได้นะผมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมและเสน่ห์อีกข้อหนึ่งของคุณก็อีกข้อหนึ่งของคุณสำหรับชาวราศีพฤษภก็คือช่วงนี้คุณจะพยายามทำอะไรอย่างเต็มที่นะผมคุณจะเป็นคนที่ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยนะผมคุณจะเป็นคนที่ทำทุกอย่างด้วยความสุดความสามารถนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับไม่กลัวความเหน็ดเหนื่อยความลำบากนะผมคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดถึงเรื่องครอบครัวค่อนข้างจะมีความละเอียดรอบคอบแล้วก็ค่อนข้างจะทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่างมากๆนะผมจะเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดคนรอบข้างของคุณแล้วก็เป็นเสน่ห์แบบเฉพาะตัวมากๆนะผมแล้วก็ค่อนข้างจะดึงดูดคนที่แบบว่าใกล้ชิดคุณนะผมนะคนที่รักคุณตอนนี้ก็จะรักคุณแบบหลงรักหัวปักหัวปั๊มไปเลยนะผมแต่ถ้าคนที่รู้สึกแบบว่าแอนตี้คุณก็มีนะครับผมถ้าคนที่รู้สึกแอนตี้คุณเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณแบบไม่แบบเต็มร้อยกับเขาหรือไม่อะไรต่างๆแต่ว่าสิ่งที่คุณทำคุณจะทุ่มเทเพื่อครอบครัวเพื่อตัวของคุณเองมากกว่านะผมแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งดีสำหรับตัวคุณและสำหรับคนรอบข้างที่ใกล้ชิดคุณนะครับผมแต่สำหรับคนที่ไม่ได้สนิทไม่ได้อะไรเนี่ยอาจจะมองคุณในแง่ลบก็เป็นไปได้นะผมแต่ตอนนี้ สำหรับชาวราศีพฤษภคุณก็ไม่ค่อยจะสนใจแล้วผมคุณจะสนใจแค่ว่าเฮ้ยคุณจะทำอะไรต่างๆเพื่อตัวคุณและเพื่อครอบครัวจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าการทำอะไรเพื่อคนอื่นมากเกินไปมันไม่ดีต่อตัวคุณเลยสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมและช่วงนี้เนี่ยคุณก็มีความค่อนข้างจะคิดมากนะครับผมความคิดมากความละเอียดความรอบคอบความทุ่มเทของคุณนี่แหละครับผมมันเป็นเสน่ห์ของคุณมากๆแล้วเป็นอะไรที่ ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือคนใกล้ชิดคุณเนี่ยค่อนข้างจะเป็นห่วงค่อนข้างจะดูแลคุณเป็นพิเศษนะผมซึ่งมันก็จะกลายเป็นเสน่ห์ของคุณด้วยนะผมเพราะเขาจะค่อนข้างจะรู้สึกว่าเอ้ยบางทีคุณหนักคุณเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าคุณแบกอะไรทุกอย่างเข้าหาตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าจนในบางครั้งเนี่ยสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยเหมือนกับว่าคุณจะคิดวิตกจริตมากเกินไปจนในบางคืนเนี่ยคุณนอนไม่หลับหรือคุณขวัญผวาในกลางดึกนะครับผมแต่ว่าในสำหรับคนรอบข้างตอนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภนะจะแบ่งเป็นสองขั้วเลยนะครับผมถ้าคนที่ใกล้ชิดคุณหรือว่าคนที่รักคุณเนี่ยก็จะรักคุณแบบหลงคุณเลยนะอยากจะดูแลอยากจะทะนุถนอมคุณแต่ถ้าคนที่ไม่ได้สนิทไม่ได้อะไรกับคุณนะครับผมเขาก็จะรู้สึกว่าคุณ อยู่ห่างหรือว่าคุณไม่เหมือนเดิมนะครับผมว่าตอนนี้คุณจะมีภาพของการที่ค่อนข้างจะใส่ใจกับเรื่องของการทางการเงินค่อนข้างจะเยอะนะครับผมเสน่ห์หลักๆของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ก็คือเรื่องของการทำงานเรื่องของการหาเงินนะครับผมคุณจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยคุณจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวเพื่อในการที่คุณจะต้องปักหลักในการหาเงินหาทองนะครับผมทำให้ตรงนี้นะครับผมถ้าคนที่เข้าใจคุณเขาก็จะรักเขาก็จะเอ็นดูคุณเขาจะรู้สึกว่าคุณหนักคุณเหนื่อยนะคุณแบกทุกสิ่งทุกอย่างแต่ถ้าคนที่อิจฉาคนที่รู้สึกว่าเอ้ยคุณอะไรหรือเปล่าเนี่ยเขาก็จะรู้สึกแอนตี้นะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้เนี่ยจะมีแบบว่าเหมือนอารมณ์สองขั้วเลยนะครับคนรักก็จะรักคุณไปเลยแต่คนที่ไม่รักคนที่เกลียดก็จะเกลียดคุณไปเลยเช่นกันนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่เสน่ห์ของคุณเนี่ยเปล่งออกมาทั้งสองด้านนะครับผมถ้าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยแล้วเข้าใจคุณนะครับผมเข้าใจคุณเข้าใจสิ่งที่คุณแบกรับเขาก็จะรักคุณไปเลยแต่ถ้าคนที่ไม่เข้าใจหรือว่าคนที่อิจฉาเขาก็จะพร้อมที่จะแอนตี้คุณเช่นกันนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมในช่วงนี้เนี่ยคุณจะมีอารมณ์แบบว่าสองขั้วเลยนะครับผมถ้าคนที่รักก็จะรักคุณก็จะค่อนข้างเป็นห่วงค่อนข้างที่จะรู้ว่าเอ้ยคุณแบกรับอะไรหนักหนาสาหัสแค่ไหนแต่ถ้าคนที่เขาแอนตี้หรือเขาไม่รักคุณหรือว่าเขารู้สึกไม่ดีกับคุณเนี่ยเขาก็อาจจะเกลียดคุณไปเลยได้เช่นกันนะครับผมช่วงนี้สำหรับชาวราศีพฤษภจะเป็นช่วงที่อารมณ์จะสุดขั้วมากๆนะผมคนรักก็จะรักไปเลยแล้วคนเกลียดก็จะเกลียดไปเลยเช่นกันนะครับผมแล้วก็หลักๆสำหรับชาวราศีพฤษภช่วงนี้เลยนะครับผมก็คือในเรื่องของการหาเงินในเรื่องของการที่ค่อนข้างจะคิดถึงครอบครัวหรือค่อนข้างที่จะคิดถึงเรื่องของการต้องประหยัดต้องอดออมเป็นหลักนี่แหละครับผมแต่มันก็จะเป็นเสน่ห์สำหรับคุณด้วยนะครับผมเป็นเสน่ห์ที่ว่าเอ้ยคุณ มีภาพลักษณ์ของการที่ค่อนข้างที่จะ อะไรครับค่อนข้างที่จะไม่ ไม่ อะไรครับไม่สนใจกับใครนะผมคุณสนใจแต่เรื่องของครอบครัวในเรื่องของการหาเงินหาทองในเรื่องของคนรอบข้างเป็นหลักนะผมแต่มันก็จะเบ่งออร่าแล้วก็จะทำให้คุณมีเสน่ห์ในเรื่องของการจัดการทางการเงินที่ดีมากๆนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผม เดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภว่าเสน่ห์ของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงนะครับผม ครับผมสำหรับเสน่ห์ของชาวราศีพฤษภนะครับผมช่วงนี้นอกจากเรื่องของการเงินการทองที่คุณค่อนข้างจะเปล่งออร่าแล้วค่อนข้างที่จะเหมือนกับจัดการทางการเงินได้ดีนะครับผมคุณก็จะมีภาพของการที่ไม่เคยจะลืมบุญคุณคนด้วยเช่นกันนะครับผมใครทำดีกับคุณช่วงนี้นะครับผมคุณจะจำเขาจนวันตายแล้วผมกลับกันถ้าใครที่มาร้ายกับคุณคุณก็จำจนวันตายเช่นกันนะครับผมคุณจะมีภาพของการที่ไม่ลืมอดีตไม่ลืมบุญคุณใครก็ตามนะผมที่ทำดีกับคุณนะแล้วคุณก็พร้อมที่จะปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างได้เช่นกันนะครับผมถึงแม้ว่าในช่วงนี้สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมคุณจะมีภาพของการที่จะต้องเหนื่อยจะต้องดิ้นรนหรือต้องอะไรต่างๆก็ตามนะผมแต่ถ้าในจังหวะที่คุณอยากที่จะปล่อยวางหรือจังหวะที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณทำจนสุดความสามารถแล้วคุณก็พร้อมที่จะตัดใจจากสิ่งนั้นได้เช่นกันนะครับผมแล้วจะมีเสน่ห์ที่ทำให้คนที่สัมผัสคุณเนี่ยเขามองเห็นได้ชัดเจนนะครับผมว่าคุณจะมีความเด็ดขาดชัดเจนแล้วคุณจะมีภาพของการที่ค่อนข้างจะปล่อยวางกับสิ่งต่างๆรอบตัวได้ดีนะผมแล้วคุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใดๆก็ตามด้วยเช่นกันนะครับผมเสน่ห์ของชาวราศีพฤษภสำหรับช่วงนี้นะผมก็คือจะเป็นเรื่องของการจัดการอารมณ์ของตัวเองนี่แหละครับผมในเรื่องของการที่จะจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการทองอะไรต่างๆแล้วก็คุณค่อนข้างที่จะทุ่มเทอุตสาหะแล้วก็ไม่ยอมแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยคุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดกับคนใกล้ตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือกับคนรอบข้างหรือกับ ญาติสนิทมิตรสหายหรือกับลูกหลานหรือกับอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะค่อนข้างจะเป็นที่พึ่งพาของเขาได้นะครับผมแล้วคุณค่อนข้างที่จะมีความอะไรครับค่อนข้างที่จะจัดการอะไรต่างๆได้ดีแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดคุณนะครับผมถ้าเป็นคนที่อยู่ไกลๆของคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่ชอบหรืออาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณไม่สนใจชาวบ้านชาวช่องเลยก็ตามนะครับผมแต่ตอนเนี้ยสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมคุณจะมีลักษณะของการที่คุณไม่สนใจนะเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวราศีพฤษภสำหรับตอนนี้เลยนะครับผมก็คือครอบครัวของคุณและตัวของคุณและธุรกิจของคุณที่คุณจะต้องนำพาทุกอย่างไปให้มันถึงฝั่งให้ได้แล้วผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะมีภาพของการที่ค่อนข้างจะปงนะผมค่อนข้างจะปงกับคนรอบข้างไม่ว่าใครจะพูดอะไรหรือใครจะทำอะไรไม่ดีกับคุณคุณจะไม่ใส่ใจคุณจะเหมือนกับตัดทิ้งมันไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะผมแล้วคุณก็มาโฟกัสกับสิ่งที่คุณจะต้องทำนะผมแล้วคุณก็ไม่ลืมที่แต่คุณไม่ใช่ว่าคุณแบบว่าอะไรไม่สนใจเลยนะคุณค่อนข้างที่จะใส่ใจนะผมถ้าใครทำดีกับคุณคุณก็พร้อมที่จะจำพร้อมที่จะตอบแทนเขาคืนเช่นกันนะผมแต่ถ้าใคร มาร้ายกับคุณหรือมาอะไรต่างๆคุณก็ไม่สนใจนะคุณอาจจะจำหรือคุณอาจจะเจ็บเก็บเอาไว้หรืออาจจะอะไรต่างๆก็ตามแต่คุณก็พร้อมที่จะปล่อยวางเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้เนี่ยความปล่อยวางความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ความ อะไรครับความคิดถึงครอบครัวของคุณจะเป็นเสน่ห์ของคุณมากๆนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภและจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยไปเป็นในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผม ช่วงนี้ชาวราศีพฤษภก็น่าที่จะบู๊ล้างผลาญไม่ใช่น้อยนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับไม่สนใจกับคำติฉินนินทาด้วยนะครับผมแต่มันก็จะเป็นเสน่ห์ที่ทรงพลังสำหรับคุณเช่นกันแล้วก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ในเวลาไม่ช้านี้ด้วยสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ เดี๋ยวดูให้ต่อนะครับว่าเสน่ห์ของชาวราศีพฤษภมีทางด้านใดอีกนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับผม โอ้โห สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมในช่วงนี้เนี่ยคุณปล่อยวางได้เก่งมากๆจริงนะครับผมคุณพร้อมที่จะตัดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตของคุณออกจากหัวสมองได้อย่างรวดเร็วนะครับผมคุณจะมีความปล่อยวางได้อย่างรวดเร็วแล้วคุณก็ค่อนข้างจะใช้สมองใช้ความคิดแบบเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าใช้อารมณ์มากๆนะครับผมสำหรับช่วงนี้สำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยคุณจะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์แล้วคุณจะค่อนข้างจะปล่อยวางเก่งมากๆนะครับผมไม่ว่าคุณจะเจอกับอุปสรรคหรือไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องอะไรก็ตามนะครับผมวันนี้สมมุติว่าคุณเครียดนะครับผมพรุ่งนี้คุณสามารถที่จะตื่นลืมตาขึ้นมาแล้วคุณจะโยนเรื่องของวันนี้ทิ้งไปได้ทันทีนะครับผมช่วงนี้สำหรับชาวราศีพฤษภจะใช้สมองใช้เหตุใช้ผลและคุณจะมีภาพของการที่จะคิดอะไรต่างๆได้ดีมากๆนะครับผมค่อนข้างจะดูฉลาดมากๆสำหรับคนรอบข้างนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภและมันก็เป็นเสน่ห์ในตัวของคุณมากๆนะครับผมแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่ดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่สมบูรณ์พร้อมสำหรับหลายๆคนเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะมีอะไรที่แบบว่าดูดีดูมีเสน่ห์มองโลกในแง่ที่สวยงามแล้วคุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอๆนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะครับผมเสน่ห์ของคุณอยู่ที่การที่คุณไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคนะครับผมไม่ว่าจะเจอกับเรื่องอะไรก็ตามคุณพร้อมที่จะ คุณล้มไปกี่ครั้งคุณพร้อมที่จะลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่เสมอๆนะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภค่อนข้างจะเป็นช่วงที่คุณดูสมบูรณ์แบบคุณดูที่มีความพร้อมอะไรหลายๆอย่างและคุณก็ดูท่าทางแล้วเนี่ยคุณไม่สนใจกับคนที่คิดร้ายอะไรกับคุณและคุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่อะไรต่างๆที่คุณผิดพลาดเสมอๆนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะครับผมดวงคุณก็น่าจะรุ่งโรจน์มากๆแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ดึงดูดคนรอบข้างมากๆแล้วก็มาจากสิ่งที่คุณ พยายามทำและสิ่งที่คุณปกป้องครอบครัวและในสิ่งที่การที่คิดรอบคอบการคิดแล้วคิดอีกของคุณนี่แหละครับผมเพราะว่าเสน่ห์หลักๆของคุณเลยอยู่ที่การช่างเลือกช่างพิจารณาของคุณนี่แหละครับผมอาจจะมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะคิดละเอียดรอบคอบนะครับผมคุณจะเป็นคนที่การตัดสินใจของคุณเนี่ยคุณจะไม่ได้ตัดสินใจแบบบุ่มบามนะครับผมคุณจะคิดแล้วคิดอีกนะครับผมในการที่การตัดสินใจอะไรไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะผมการงานการเงินหรือความรักก็ตามนะผมคุณจะเป็นคนที่คิดแล้วคิดอีกแล้วคุณจะตัดสินใจได้ดีเสมอๆนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะครับผมไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องอะไรต่างๆคุณสามารถที่จะฝ่าฟันมันไปได้และคุณจะปล่อยวางมันได้เร็วด้วยนะครับผมไม่ว่าจะมีใครที่แบบว่ามาบั่นทอนจิตใจหรือว่าบ่อนทำลายอะไรคุณก็ตามนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับดวงของชาวราศี สำหรับราศีพฤษภในช่วงนี้นะครับผมถ้าคนรักก็จะรักคุณไปเลยจะรักคุณแบบหัวปักหัวปั๊มแต่ถ้าคนที่ไม่ชอบคุณอาจจะไม่ชอบในเรื่องของความมั่นใจในเรื่องของการที่อาจจะดูไม่สนใจใครเหมือนเดิมอะไรต่างๆแต่คุณจะรู้แล้วว่าคุณจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณและสำหรับครอบครัวของคุณและมันก็จะเป็นเสน่ห์อันทรงพลังมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผม เดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ โอ้โห ความมั่นใจและความเด็ดขาดในการตัดสินใจของคุณนี่แหละครับผมมาเป็นเสน่ห์หลักๆของชาวราศีพฤษภเลยนะครับผมคุณเป็นคนที่ช่วงนี้คุณจะมีความมั่นใจมากๆแล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยการที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ยคุณผ่านการคิดวิเคราะห์หรือผ่านการพิจารณามาอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงแม้จะมีใครที่บอกว่ามาอะไรต่างๆคุณโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องเงินเรื่องทองหรือถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานนะครับผมหรือเป็นเรื่องความรักก็ตามนะคุณจะรู้แล้วว่าเอ้ยการทำอะไรของคุณต่างๆเนี่ยคุณจะคิดแล้วคิดอีกหรือคุณจะพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ยคุณจะมีความเด็ดขาดชัดเจนแต่ในบางคนเขาอาจจะไม่ปลื้มคุณนะผมเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณไม่สนใจเขาหรือเปล่าหรือว่าคุณแรงเกินไปหรือเปล่าก็ตามนะผมแต่คุณจะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยใครจะรักก็รักใครจะไม่รักก็แล้วแต่คุณความเชื่อมั่นความชัดเจนและความสู้ไม่ถอยของคุณนี่แหละครับผมเวลาที่คุณทำอะไรเนี่ยคุณจะทุ่มเทจนสุดความสามารถแล้วคุณจะทำมันจนสุดตัวนะครับผมและจะทำให้ช่วงนี้สำหรับชาวราศีพฤษภค่อนข้างจะมีเสน่ห์ค่อนข้างจะเป็นที่สมบูรณ์แบบหรือเป็นที่หมายปองของใครหลายๆคนมากๆนะครับผมความมั่นใจความคิดความเด็ดขาดของชาวราศีพฤษภที่จะส่งผลบวกให้กับคุณมากๆนะผมคนรักคุณก็จะรักคุณแบบหัวปักหัวปั๊มแต่กลับกันถ้าคนที่เขาไม่เข้าใจคุณนะเขาอาจจะไม่ชอบหรืออาจจะไม่ปลื้มคุณแต่ตัวคุณเองคุณก็ไม่สนใจและคุณก็พร้อมที่จะเป็นตัวของตัวเองด้วยนั่นแหละครับผมแล้วก็จะเป็นเสน่ห์ที่สำคัญมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมในช่วงปลายปี 2564 นี้นะครับผมความเด็ดขาดชัดเจนและการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะ ถูกต้องสำหรับชาวราศีพฤษภจะส่งผลบวกให้คุณมากๆนะผมและคุณก็ไม่สนใจกับรายละเอียดยิบย่อยด้วยนะผมคุณพร้อมจะปล่อยวางพร้อมที่จะเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งการงานการเงินและความรักโดยเฉพาะเรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีพฤษภด้วยนะครับผมคุณจะมีการตัดสินใจที่เยี่ยมยอดและจะถูกต้องเสมอเพื่อสู่ตัวคุณและสู่ครอบครัวและสู่คนรอบข้างของคุณและนั่นเป็นเสน่ห์ที่สำคัญมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผม ต่อไปมาดูสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในใจของชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับผม ขอสิ่งที่อยู่ภายในใจของชาวราศีพฤษภด้วยนะครับผม ขอสิ่งที่อยู่ภายในใจของชาวราศีพฤษภด้วยนะครับผม สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมถึงแม้ว่าภายนอกของคุณเนี่ยจะดูแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเองมากๆค่อนข้างที่จะดูเหมือนกับว่าไม่สนใจอะไรใครก็ตามนะผมแต่ภายในจิตใจของคุณนี่ตรงข้ามเลยนะครับคุณค่อนข้างจะมีความอ่อนยวบแล้วคุณค่อนข้างจะอยากจะมีใครสักคนหนึ่งมาอยู่เคียงข้างคุณนะครับผมคุณมีภาพของการที่ค่อนข้างจะคิดเยอะคิดมากนะผมโดยเฉพาะกับเรื่องของความรักเนี่ยบางทีเนี่ยคุณอาจจะคิดมากเกินไปหรือคุณอาจจะเหมือนกับกลัวว่าคนคุณทำอะไรที่มันแรงเกินไปแล้วคนข้างกายคุณจะไม่รักคุณหรือจะไม่เข้าใจคุณหรือเปล่านะครับผมคุณจะมีภาพของการที่ค่อนข้างจะกลัวค่อนข้างจะเหมือนกับไม่มั่นใจในตัวเองมากพอสมควรนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่คุณคิดก็คือคุณกลัวนะครับคุณกลัวว่าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จคุณกลัวว่าคุณจะไม่มีเงินนะครับผม ช่วงนี้สำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการหาเงินหาทองมากๆนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นสิ่งที่กลัวมากๆที่สุดสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะผมก็คือคุณกลัวว่าถ้าคุณไม่มีเงินแล้วคุณจะไม่เหลือใครนะผมถ้าคุณไม่มีเงินถ้าคุณไม่มี อะไรทุกอย่างที่เพียบพร้อมนะผมเพราะฉะนั้นคุณจะทุ่มเทจนสุดความสามารถเพื่อที่จะหาเงินให้ได้นะผมเพราะว่าคุณคิดอยู่เสมอๆว่าการที่มีเงินเนี่ยคุณสามารถที่จะมาช่วยเหลือในครอบครัวมาช่วยเหลือลูกหลานหรือช่วยเหลืออะไรต่างๆคนรอบข้างก็จะไม่ทิ้งคุณนะครับผมมาถึงแม้ว่าในสิ่งที่คุณคิดเนี่ยคุณจะไม่รู้ว่ามันถูกหรือมันผิดก็ตามนะผมคุณจะเป็นคนที่ต้องการความสำเร็จมากๆแล้วคุณก็ค่อนข้างจะมีความเหงาซ่อนอยู่ในใจมากๆนะผมคุณกลัวว่าคุณจะต้องโดนทิ้งให้อยู่อย่างโดดเดี่ยวนะผมถ้าคุณไม่ประสบความสำเร็จหรือคุณไม่มีเงินไม่มีทองอะไรก็ตามนะผมคุณกลัวว่าคุณจะต้อง โดนทิ้งให้ต้องอยู่คนเดียวหรือว่าต้องอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นอะไรต่างๆก็ตามนะผมจะรู้สึกว่าคุณจะต้องแสวงหาหรือคุณจะต้องทำให้มันดีที่สุดนะครับผมโดยที่คุณจะไม่สนใจอะไรต่างๆก็ตามนะผมแต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วคนรอบข้างเขาก็ค่อนข้างที่จะรักค่อนข้างจะเอาใจใส่คุณนะเพียงแต่ว่าบางทีคุณเองแล้วสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจของคุณเนี่ยคุณค่อนข้างจะกลัวมากเกินไปนะผมแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิดนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมบางทีคุณก็ต้องปล่อยวางบ้างนะครับผมคุณต้องปล่อยวางบ้างว่าเอ้ยคุณไม่จำเป็นที่ต้องมีทุกอย่างแต่ว่าคนรอบข้างเนี่ยเขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างของคุณนะครับผมแต่ว่าประเด็นหลักๆของชาวราศีพฤษภช่วงนี้นะครับผมคุณกลัวมากเกินไปนะผมบางทีคุณต้องปล่อยวางกับความกลัวที่อยู่ในใจของคุณบ้างนะครับผมแล้วคุณก็ต้อง เลิกมองไปในอนาคตมากเกินไป ก็จะดีสำหรับตัวคุณมากๆนะผมสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยคุณจะมองไปในอนาคตมากเกินไปนะผมทำให้บางทีเนี่ยคุณก็มีลักษณะของการที่เหมือนกับลืมคนรอบข้างหรือว่าลืมว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยความสำเร็จหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญนะครับผมสิ่งสำคัญที่สุดก็คือตอนนี้คุณมีคนรักคุณมีคนที่พร้อมจะทุ่มเทพร้อมที่จะเอาใจใส่คุณอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยคุณอาจจะต้องลดในเรื่องของการที่มองในเรื่องของอนาคตให้มากเกินไปลงหน่อยก็จะดีกับคุณมากๆแล้วผมคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมองไปอนาคตค่อนข้างจะกลัวค่อนข้างจะเหมือนวิตกกังวลมากเกินไปนะครับผมเหมือนวิตกกังวลเหมือนกับต้องการจะแสวงหาต้องการจะอะไรมากเกินไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมถ้าปล่อยวางลงบ้างแล้วก็เลิกที่จะมองอะไรไปแต่อนาคตแล้วก็อะไรครับหันมามองปัจจุบันมากๆหน่อยก็จะดีมากๆนะผมลดความวิตกกังวลลดการที่แบบว่ามุ่งมั่นแต่จะมองไปแต่อนาคตลงไปหน่อยจะดีมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ ดูแล้วเหนื่อยแล้วผมสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะครับผม ช่วงนี้สำหรับชาวราศีพฤษภนะคุณมองไปในอนาคตมากจริงๆแล้วคุณอยากที่จะมีเงินมีทองคุณคิดว่าการที่ถ้าคุณหาเงินหาทองได้เนี่ยคุณจะสามารถที่จะมาเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างนะผมทำให้บางทีเนี่ยชาวราศีพฤษภนะสำหรับผมก็ต้องดูตามหน้าไพ่แล้วผมคุณก็ต้อง ยังไงครับเลิกที่จะยึดถือตรงนี้ลงหน่อยจะดีมากๆแล้วผมหันมามองคนรอบข้างเพราะว่าจริงๆแล้วคนรอบข้างค่อนข้างจะเป็นห่วงค่อนข้างที่จะเหมือนกับแบบว่าอยากที่จะดูแลอยากที่จะเอาใจใส่คุณหรือว่าตัวคุณเองคุณก็ค่อนข้างจะมีความรักความเอาใจใส่กับคนรอบข้างนะผมเพียงแต่ว่าถ้าคุณลดในเรื่องของการที่การมองไปอนาคตหรือการที่ยึดถือเรื่องเงินเรื่องทองมากลงอีกสักนิดหนึ่งจะดีมากๆนะผมเพราะว่ารอบข้างของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะพร้อมจะเอาใจใส่พร้อมจะทุ่มเทความรักพร้อมจะอะไรให้คุณอยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องลดในเรื่องของการที่จะมองแต่อนาคตหรือมองแต่ในเรื่องของการหาเงินหาทองลงอีกสักนิดหนึ่งแล้วจะดีมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผม สรุปก็คือคุณทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างดีแล้วนะผมแต่ว่าคนรอบข้างค่อนข้างจะเป็นห่วงค่อนข้างที่จะเห็นว่าคุณเหน็ดคุณเหนื่อยนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณหันมามองคนรอบข้างแล้วคุณลดในเรื่องของการที่มัวแต่ไปมองอนาคตมัวแต่จะสร้างฐานะอะไรต่างๆลงไปได้บ้างจะดีมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผม แล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายของชาวราศีพฤษภเพียงเท่านี้นะครับผม <coughs> เป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับผมนะครับผมสวัสดีครับ